RMUT Talk
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ RMUT Talk กับผมปิยพงษ์เคนทวายครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับ ประเด็นการนำเสนอการพูดคุยกันในวันนี้นะฮะ เราจะมาติดตามเรื่องของการลงนามความร่วมมือทางวิชาการเกี่ยวกับเรื่องของการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเทคโนโลยีระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและกลุ่มบริษัท บี บี จี ไอ จำกัดมหาชน ซึ่งจัดไปเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมากันด้วยนะฮะผมมีโอกาสเข้าไปร่วมใน ติดตามในบรรยากาศของงาน เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ คงไม่ได้มีการนั่งคุยกันกับทางของวิทยากรในวันนี้สักเท่าไหร่ แต่ผมขออนุญาตนำในส่วนของบรรยากาศการแถลงนะฮะ การ พูดคุยหารือในการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ว่ามีทิศทางอย่างไรกันบ้างนะครับ เราจะไปเริ่มต้นกันที่เสียงของการรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดพิธีลงนามความร่วมมือในครั้งนี้จากทางด้านของท่านรองอธิการบดีนะฮะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุมนมานเนียมหลาง ซึ่งได้บอกเล่าถึงวัตถุประสงค์ของการลงนามความร่วมมือและกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นหลังจากลงนามเรียบร้อยแล้วฮะ
พิธีลงนามในบันทึกความร่วมมือการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเทคโนโลยีระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและบริษัท บี บี จี ไอ จำกัดมหาชนในครั้งนี้ เกิดขึ้นเนื่องด้วยความร่วมมือทางวิชาการกับภาควิชาวิศวกรรมเคมีและวัสดุคณะวิศวกรรมศาสตร์ มีแผนที่จะริเริ่มโครงการวิจัยเกี่ยวกับการศึกษาแนวทางในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเชื้อเพลิงชีวภาพและผลิตภัณฑ์ชีวภาพเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีการขยายตัวของยานยนต์ไฟฟ้าร่วมกับบริษัท เค เอส แอล Green Innovation จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัท บี บี จี ไอ จำกัดมหาชน ดังนั้นเพื่อเป็นการต่อยอดความร่วมมือให้เกิดประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น และขยายความร่วมมือไปยังหน่วยงานอื่นๆภายในมหาวิทยาลัย จึงได้มีการจัดพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการในวันนี้เกิดขึ้นค่ะ วัตถุประสงค์ในการลงนามบันทึกความร่วมมือในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยและบริษัท บี บี จี ไอ จำกัดมหาชน ได้ตกลงร่วมกัน โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ พัฒนาเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการวิจัยและบริการวิชาการ พัฒนาความร่วมมือในการพัฒนากำลังคนและบุคลากรของทั้งสองฝ่าย พัฒนาความร่วมมือในการดำเนิน กิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของทั้งสองฝ่ายร่วมกัน การลงนามบันทึกความร่วมมือนี้คงจะนำไปสู่โครงการและกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายค่ะ
เป็นทิศทางของวัตถุประสงค์ของความร่วมมือในครั้งนี้นะครับ ถัดจากนั้นนะครับ ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาดนะฮะ ท่านก็ได้กล่าวเจตนารมณ์นะครับ พูดถึงเรื่องของแนวความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หลังจากการลงนามความร่วมมือเรียบร้อยแล้ว ทิศทางในการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ อาจจะเป็นไปในทิศทางไหนอย่างไร โดยบริบทสำคัญนั่นคืออาจารย์จากภาควิชาวิศวกรรมเคมี และก็วัสดุนะครับจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในภารกิจนี้ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของการกล่าวเจตนารมณ์ของการลงนามความร่วมมือจากท่านอธิการบดีครับ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณทางบริษัท บี บี จี ไอ จำกัดมหาชนนะครับที่ให้โอกาสนะครับ กับมหาวิทยาลัยได้ร่วมกันนะครับในการที่จะทำงานวิจัยซึ่งเป็นงานวิจัยที่จะนำไปสู่การใช้ประโยชน์จริงและเป็นงานวิจัยที่ตอบรับต่อโจทย์ของยุทธศาสตร์ชาติในการที่จะพัฒนาประเทศนะครับไปสู่การแข่งขันที่ยั่งยืน นะครับในความจริงในกิจกรรมในวันนี้นะครับเราได้หารือกันมาค่อนข้างนานแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากนะครับที่เกี่ยวข้องก็คือภาควิชาวิศวกรรมเคมีนะครับซึ่งคณาจารย์ในภาควิชาวิศวกรรมเคมีนะครับรวมทั้งท่านหัวหน้าภาควิชานะครับได้ร่วมกันที่จะนำเสนอหัวข้อโครงการวิจัยนะครับที่จะเป็นงานวิจัยเริ่มต้นนะครับระหว่าง สองหน่วยงานนะครับระหว่างมสรธัญบุรีและบริษัท บี บี จี ไอ จำกัดมหาชนนะครับก็เป็นงานวิจัยในระดับสูงนะครับที่จะพัฒนานะครับในหลายๆด้านด้วยกันนะครับซึ่งมสรธัญบุรีนะครับเราเน้นงานวิจัยในทุกๆด้านเพื่อ ตอบรับและก็สนับสนุนนะครับในการพัฒนาและก็สร้างนวัตกรนะครับบนพื้นฐานของ บี ซี จี Economy นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆที่จะเป็นความร่วมมือทางวิชาการร่วมกันนะครับระหว่างมสรธัญบุรีและบริษัท บี บี จี ไอ จำกัดมหาชนนั้นนะครับจะเป็นกิจกรรมที่ ช่วยตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ชาตินะครับได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ รวมถึงการผลิตบุคลากรนะครับเพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการของภาคอุตสาหกรรมที่เป็นบุคลากรที่มี คุณภาพสูงนะครับเรียกว่ากำลังคนระดับสูงนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ทำให้เกิดงานที่สำคัญในครั้งนี้ครับขอบพระคุณครับ
ถัดจากนั้นนะครับก็เป็นการกล่าวเจตนารมณ์ในการลงนามความร่วมมือจากทางด้านของบริษัท บี บี จี ไอ จำกัดมหาชน ซึ่งในครั้งนี้เองนะครับเราได้รับเกียรติจากประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ คุณกิติพงษ์ลิ่มสุวรรณโรจน์นะครับท่านพูดถึงเรื่องของภารกิจนะครับของทางบริษัทและบทบาทในการทำหน้าที่นะครับในเรื่องของการเป็นใน กลุ่มธุรกิจไบโอดีเซลกลุ่ม เอทานอลนะครับ แล้วก็ Bio Business ด้วยนะครับ สาม กลุ่มธุรกิจใหญ่ๆที่ทำหน้าที่ในเรื่องของพลังงานตรงนี้นะครับ จะมีการเชื่อมโยงในทั้งงานวิจัยการพัฒนา Upskill Reskill อย่างไร รวมไปถึงการพัฒนาบุคลากรที่เป็นกำลังสำคัญในวงการของอุตสาหกรรมเช่นนี้ ไปติดตามเสียงบางช่วงบางตอนจากคุณกิติพงศ์ ลิ่มสุวรรณโรจน์ครับ
ผมคิดว่าวันนี้เป็นวันจะเรียกเป็นวันที่รอคอยนะผมคิดว่าแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคือเราก็มีโอกาสได้คุยกันหลายครั้งหลายหลายโครงการนะครับเราคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นโอกาสในการที่จะนะครับเข้ามานะครับในการที่จะสนับสนุนในการเกื้อกูลในเรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ก็ตอนที่ผมมาอยู่ที่ทาง บี บี จี ไอ เองเนี่ยนะครับก็ มีก็มองโอกาสอยู่ว่าจะทำอย่างไรนะที่มีความร่วมมือกับทางด้านมทรธัญบุรีนะครับ จนกระทั่งคุณสกุลรัตน์นะครับที่เป็นท่านรองกรรมการผู้จัดการที่ดูแลทางด้านเกี่ยวกับ operation ทั้งหมดเนี่ย ก็มาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับจะมีโครงการอยู่หลายโครงการที่น่าจะทำร่วมกันมทรธัญบุรีนะครับผมก็บอกว่าเอาเหรอเกิดอะไรขึ้นนะครับก็มีการนั่งนั่งคุยกันก็ได้รู้ความเป็นจริงว่าปรากฏแล้วว่าผู้บริหารหลายท่านของตัว บี บี จี ไอ ที่ในกลุ่มบางจากเองเนี่ยก็จบมาจากด้านมทรธัญบุรีนะครับถ้าทำความร่วมมือกันแล้วเนี่ยน่าทำความร่วมมือระดับเรียกว่า มหาภาคขึ้นมาหน่อยนึงแทนที่เป็นเรื่องของโรงงานอย่างเดียวเนี่ยอาจจะมองในภาพที่ใหญ่มากขึ้นนิดนึงเพราะว่าด้วยศักยภาพของทางด้านของมทรธัญบุรีเองเนี่ยผมคิดว่ามีมากกว่าโรงงานนะครับผมคิดว่าอย่างที่อาจารย์สมหมายได้กล่าวถึงว่าวันนี้เอง บี ซี จี เองก็เป็นเป็นโจทย์ของประเทศอันหนึ่งนะครับแล้วก็ในแง่ของ บี บี จี ไอ เองนั้นเนี่ยนอกเหนือจากในเรื่องของ Biofuel ไม่ว่าเป็น Bioethanol หรือ Biodiesel เองเนี่ยเราก็ยังมุ่งเน้นไปทางเรื่องเกี่ยวกับตัว เรียกว่า New High Value Added Product นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Health and Wellness ผมคิดว่ามีหลายๆอันเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามาร่วมมือกันเราเองก็ต้องการจะไปในทิศทางนี้นอกจากคำว่าตัว Biofuel แล้วเนี่ยเรามองหาตัว High Value Added Product มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในงานวิจัยเองหรือว่างานศึกษาเองเนี่ยที่ทางมทรธัญบุรีมีเนี่ยน่าจะมีโอกาสช่วยกันต่อยอดตรงนั้นนะครับเรามองในมุมมองว่านะครับความร่วมมือนี้เนี่ย ผมไม่อยากจะให้เป็นเรื่องลักษณะแค่งานวิจัยนะครับแต่ผมอยากให้งานที่เรียกว่าเป็นความร่วมมือที่เป็นจุดเริ่มต้นของการทำให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมานะครับว่าทำอะไรก็ตามที่ให้เกิดรูปธรรมขึ้นมาไม่ว่าในเรื่องเกี่ยวกับการที่บอกว่านักศึกษาฝึกงานนะครับนักศึกษาที่เรียนจบมาทำงานนะครับหรือว่าการพัฒนาบุคลากรร่วมกันผมว่าอันนั้นน่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการปูพื้นฐานโดยเฉพาะหลายๆเรื่องที่ที่เป็นผมคิดว่าเป็นงานที่น่าสนใจนะครับคือทั้งหมดนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของโอกาสนะครับวันนี้วันนี้ก็เลยมีความยินดีแล้วก็ดีใจว่าเนี่ยห้าปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยมองหาโอกาสในการที่จะมาร่วมทำงานกับทางด้านมทรธัญบุรีแล้วก็วันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ก็อยากจะเรียนตอนต้นว่า การที่เกิดขึ้นเนี่ยขอให้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวพอเซ็นแล้วมันจะหายไปแต่ผมคิดว่ามันคงจะมีมาตรการในการวัดว่าเริ่มต้นแล้วเนี่ยมีอะไรที่เกิดเป็นรูปธรรมบ้างนะครับผมว่าความร่วมมือนั้นก็จะได้ยั่งยืนต่อไปนะครับก็ก็อยากจะเรียนว่าวันนี้ก็ก็อย่างที่ที่ได้กล่าวในตอนต้นว่าก็เป็นความยินดีนะครับก็ก็ขอบพระคุณมากครับในความไว้วางใจของมหาวิทยาลัยธัญบุรีในการที่จะทำงานร่วมกับ บี บี จี ไอ นะครับในการที่จะพัฒนาในเรื่องของผมเชื่อต่อยอด บี ซี จี ของประเทศต่อไปนะครับก็ขอบพระคุณมากครับ
นี่คือการแถลงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงนามความร่วมมือทางวิชาการ การแลกเปลี่ยน องค์ความรู้และก็เทคโนโลยี ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และบริษัท บี บี จี ไอ จำกัดมหาชนแน่นอนละฮะว่าวัตถุประสงค์สำคัญ นั่นคือการพัฒนาเครือข่ายทางวิชาการ การวิจัยและก็บริการวิชาการ การให้ความร่วมมือกันในการพัฒนากำลังคน บุคลากรของทั้งสองฝ่ายนะครับรวมไปถึงการพัฒนาความร่วมมือกิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของทั้งสองฝ่ายด้วยเช่นเดียวกัน การลงนามครั้งนี้จะมีระยะเวลากว่า สาม ปีนะครับ แล้วก็จะมีการติดตามความคืบหน้าเป็นระยะระยะ ผลการลงนามในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ทางรายการคงจะนำความคืบหน้ามานำเรียนให้ผู้ฟังได้ติดตามอีกครั้งนะฮะ ผ่านทางรายการ RMUT Talk นี้ รวมไปถึงข่าวสารต่างๆของทางสถานีนี่คือทั้งหมดของ RMUT Talk Special ในวันนี้ ผมปิยพงษ์ เกตวายพร้อมด้วยทีมงานต้องบอกลากันไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรายการในวันนี้ สวัสดีครับ